สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ คอมเมนต์ถึงกันหน่อยนะคะ วันนี้นะคะบีจะพามาดูนะคะรถอีซูซุนะคะ ตัว4ประตู เกียร์ออโต้รุ่นมาตรฐานของเรามาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ พร้อมแต่งแม็กหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ รุ่นที่ลูกค้าเนี่ยถามถึงกันมากนะคะ ว่าทำไมรุ่นมาตรฐานของเราถึงไม่ทำเกียร์ออโต้นะคะ มาแล้วนะคะบอกเลยนะคะมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวตอนเดียวนะคะ คือสปาร์คของเราหรือว่าจะเป็น Space Cab นะคะ รุ่น Cab แล้วก็4ประตูนะคะ รุ่นมาตรฐานหรือตัวเตี้ยของเรานี่เองนะคะ มีเกียร์ออโต้นะคะ เพิ่มมานะคะทุกรุ่นเลยนะคะ เพิ่มมาทุกรุ่นเลย แล้วก็ราคาไม่สูงด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากขับแบบ สบายๆนะคะ มารับเกียร์ออโต้ได้เลยนะคะ ตอนนี้รถเรามีพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ เดี๋ยวบีพาไปชมตัวรถนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะที่เป็นเกียร์ออโต้นี้เราทำมาจากตัวเกรด S นะคะเกรด S นะคะ 1.9 DDI นะคะเกรด S สวัสดีคุณธนายุทธนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ วันนี้นะคะ รุ่นรถเกียร์ ออโต้นะคะ ในรุ่นมาตรฐานของเรานะคะ มีพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เลยมาไลฟ์ให้ดูนะคะตัวนี้ เกรด S ของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดขอบดำนะคะ แล้วก็โลโก้ Isuzu นะคะ เป็นโครเมียมขนาดใหญ่นะคะ นี่นะคะ กระจังหน้าขนาดใหญ่ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ เป็นแบบโคมไฟนะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ สวยมากโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ช่องตัวนี้นะคะ เราทำไว้เพื่อให้ลูกค้านะคะ ที่สนใจใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มนะคะ ก็คือใส่เข้าเบ้านี้ได้เลยนะคะ ก็คือไม่ต้องเจาะเพิ่มนะคะ ตัวนี้เราทำรองรับไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ กันชนหน้าขนาดใหญ่นะคะ คันนี้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวไซบีเรียสนะคะ เรียกหรือว่าเรียกเป็นขาวโอโมนะคะ นี่นะคะ เป็นรุ่น4ประตูนะคะ สีขาว คันนี้แต่งแม็กนะคะ เป็น TE 28นะคะ พร้อมกับตัวครอบนะคะ สีแดงสวยมากเลย พร้อมกับตัวครอบน็อตล้อนะคะ เป็นแบบ เทๆนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ สวยมาก ในส่วนของแม็กนะคะ ลูกค้านะคะ ที่สนใจนะคะ อยากได้แม็กแบบไหนนะคะ แจ้งเซลบีได้เลยนะคะ แจ้งเซลบีได้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะคะ ตัวนี้เป็น4ประตูนะคะ 4ประตู 1.9 DDI นะคะ เกรด S นะคะ ใครเข้ามาชมแล้วทักทายกันหน่อยนะคะ เสียงชัดไหมเอ่ย เสียงชัดภาพชัดไหมคะ คอมเมนต์มาทักทายกันได้นะคะ เตรียมส่งมอบแล้วนะคะ คันนี้พรุ่งนี้นะคะ นี่นะคะ ไฟท้ายขนาดใหญ่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นโคมแบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยหลังนะคะ ตัว DDI นะคะ นี่นะคะ Isuzu นะคะ D-Max ของเราไฟทับทิมแบบชัดมากเลยนะคะแจ่มแจ๋วมากเลย พร้อมไฟเบรกดวงที่3นี่นะคะ ข้างบนนี้นะคะ ไฟเบรกดวงที่3คันนี้ก็ติดตั้งกระบะ liner เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ นะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ในรุ่นเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นมาตรฐานของเรานะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยถามถึงกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ได้การตอบรับที่ดีมากนะคะ ลูกค้ารอออกรถอีกหลายคันนะคะ นี่ล้อแม็กนะคะ ลายแม็กเลือกได้นะคะ ลายแม็กเลือกได้นะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวบีพาไปชมด้านในนะคะ ท่านเกียร์ออโต้ของเรานะคะ ภายในเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ central lock นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยปรับด้วยไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยนะคะ central lock นะคะ แล้วก็ตัวล็อกกระจกนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดระบบ central lock นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะเรามีระบบการป้องกันการลื่นไถลแล้วก็ auto on off นะคะ auto on off นี้ก็คือเป็นการที่ตัดการทำงานของเครื่องนะคะ เวลาเราเหยียบเบรกนะคะ ติดไฟแดงนานหรือว่าอะไรนานนะคะ ก็คือมันจะตัดการทำงานสามารถเปิดปิดได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ เกียร์ออโต้นะคะ นี่นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีญาติหรือเพื่อนสนใจรถอีซูซุนะคะ แนะนำมาหาเซลล์บีได้เลยนะคะ มีค่าแนะนำให้ทุกคันนะคะ ตอนนี้เรามาดูที่พวงมาลัยเราก็จะออกแบบสไตล์สปอร์ตเหมือนเดิมนะคะ ที่แผงหน้าปัดนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าจอวิทยุตัวใหม่นี้สวยมากนะคะ นี่นะคะ นี่เลย ก็จะเป็นแบบ มิเลเนียมสีดำๆนะคะ เป็นแบบ มิเลเนียมสีดำๆแล้วก็ ด้านหน้านะคะ นี่นะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ body เท่าเดิมก็คือเพิ่มความกว้างขวาง แล้วก็เบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าชนิดพิเศษเหมือนเดิมนะคะ เป็นออกสไตล์สปอร์ตนะคะ เบาะผ้าเป็นออกสไตล์สปอร์ตนะคะ คือเวลานั่งเนี่ยจะกระชับตัวมากนะคะ นั่งสบายขับรถทางไกลเนี่ยสบายมากเลยนะคะ เบาะนั่งเนี่ยกระชับตัวสบายมากนะคะ แล้วเราก็มาดูในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ นี่นะคะไฮไลท์ของเราก็คือระบบเกียร์ออโต้นะคะ ในรุ่นมาตรฐานตัวเตี้ยของเรานี่เองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ตอนนี้คือลูกค้าสามารถเลือกได้แล้วนะคะ ก็คือในรุ่นมาตรฐานของเราหรือว่าตัวเตี้ยนี่เองนะคะ มีเกียร์ออโต้นะคะรองรับนะคะ ทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นตอนเดียว ตอนครึ่งหรือแคปนะคะ หรือว่า4ประตูนะคะสำหรับที่ลูกค้านะคะไม่ชอบรถยกสูงเนาะอยากได้รุ่นเตี้ยแต่เกียร์ออโต้ตอนนี้เรามีรองรับทุกรุ่นแล้วนะคะ แล้วก็มีระบบรองรับนะคะ มากมายเลย เพิ่มความอำนวยความสะดวกให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้เป็นในส่วนของ 4 ประตูนะคะ 1.9 DDI นะคะ เกรด S เกียร์ออโต้นะคะ สวยมากนะคะ วันนี้ก็เลยพรุ่งนี้เดี๋ยวจะส่งมอบแล้วนะคะ ก็เลยมารีวิวให้ชม มาชมที่ด้านหลังนะคะ กว้างขวางเหมือนเดิม กว้างขวางเหมือนเดิมนะคะ นี่ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่รอเกียร์ออโต้ในเกรดมาตรฐานนะคะ รถมาแล้วสั่งจองแล้วตอนนี้ยอดจองเยอะเลยนะคะ ก็เราจะจัดสรรรถให้นะคะ ตามคิวที่ลูกค้าจองแล้วก็ทำไฟแนนซ์ผ่านนะคะ ที่พร้อมจะออกรถนะคะ แล้วก็ นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรา run คิวกันแล้วนะคะ เรา run คิวกันแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเกียร์ออโต้ก็ อย่าลืมนะคะ มาชมรถได้ที่โชว์รูมนะคะ นะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็คือลูกค้านะคะที่สนใจรถนะคะ ติดต่อกับเซลล์บีได้นะคะ ที่เบอร์ 063 นะคะ 835 6333 นะคะ ย้ำอีกทีนะคะเบอร์ 063-835-6333 นะคะ หรือจะคลิกลิงก์นะคะ คลิกลิงก์ที่บีโพสต์ไว้ให้หน้าหมุดนะคะ เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีส่งมอบพี่เขาจะส่งมอบรถเกียร์ออโต้คันนี้แล้วนะคะ ตอนนี้คือรถยังมาไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเรากำลังไล่ส่งมอบให้กับลูกค้าที่จองคิวมานะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รีบจองเลยนะคะ รีบจองแล้วก็รีบจัดไฟแนนซ์รอเลย รถเนี่ยเรามีพร้อมส่งให้ทุกท่านนะคะ มีพร้อมส่งให้ทุกท่านนะคะ ในเกรด4ประตูนะคะ 1.9 DDI นะคะ เกรด S เกียร์ออโต้ของเรานะคะ ในรุ่นมาตรฐานนะคะ ตัวนี้ในรุ่นมาตรฐานนะคะ เกียร์ออโต้ ออปชั่นแต่งครบๆแบบนี้เลยนะคะ ออปชั่นแต่งครบๆแบบนี้เลย ใช้เงินออกรถไม่เยอะนะคะ ใช้เงินออกรถไม่เยอะ แล้วก็ทำไฟแนนซ์ ง่ายมากนะคะ แค่โทรมาปรึกษาเซลล์บีนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ ทุกอาชีพ ทุกอัตราเงินดาวน์นะคะว่า มีเงินเท่านี้อยากออกรถเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ค่างวดเท่าไหร่ก็โทรหาเซลล์บีได้เลยนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ หาบีหรือทัก inbox ก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะโทรหาบีนะคะ ฝากเบอร์ไว้อีกทีหนึ่งนะคะ ที่เบอร์ 063 นะคะ 835 6333 นะคะ ตัวนี้นะคะบียินดีบริการทุกท่านเลย บางลูกค้าบางท่าน ถ้าบีตอบช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีช่วงนี้เฟซมันมีปัญหาบางท่านเด้งเตือนบางท่านไม่เด้งเตือนบางทีบีหาไม่เจอนะคะ แต่ก็จะพยายามไล่ตอบหาลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ตอบลูกค้าท่านไหนก็ต้องขออภัยทักบีมาใหม่ได้นะคะ ทักบีมาใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้บีดูแลให้นะคะ บอกเลยว่าแคมเปญพิเศษสุดแน่นอนนะคะ ว่าจัดให้เต็มๆแบบนี้เลย แล้วก็เงินดาวน์ไม่เยอะแต่ผ่อนสบายๆนะคะ แล้วก็ฝากอีกตัวหนึ่งนะคะ ในส่วนของรุ่น X Series ของเรานะคะ ในรุ่น X Series เราจะส่งมอบประมาณปลายเดือนนี้แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ X Series นะคะ ก็โทรหาเซลล์บีได้เลยนะคะ ก็ ทำจองนะคะ แล้วก็ทำไฟแนนซ์รอเลยรถมาก็ได้พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ชมไปแล้วนะคะสำหรับเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวถ้า มีส่งมอบ X Series เมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้บีจะอยู่เวรที่โชว์รูม เดี๋ยวไลฟ์สดในส่วนของตัว X Series ให้ดูนะคะ ในส่วนของ Highlander 4 ประตูตัว X Series นะคะ วันนี้นะคะได้โอกาสดีนะคะ กับ 4 ประตูตัวเตี้ยของเราเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักบีมาได้เลยนะคะ หรือลูกค้าที่มีญาตินะคะ อยากจะออกรถนะคะ ที่มีญาติพี่น้องอยากจะออกรถเพื่อนนะคะ แนะนำมาหาเซลล์บีได้นะคะ มีค่าแนะนำให้ทุกคันนะคะ ย้ำเลยว่ามีค่าแนะนำให้ทุกคันนะคะ ก็ นะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกับอีซูซุของเรานะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปกับรถสวยๆคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สงสัยนะคะ สงสัยอยากได้รายละเอียดเกี่ยวกับรถ สอบถามเรื่องสเปครถนะคะ อัตราเงินดาวน์เงินผ่อนนะคะ แล้วก็รายละเอียดอาชีพ โทรหาบีสิคะนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ